ฉากวัดมุมสามเหลี่ยมตัวนี้ก็เป็น hand tool ที่ใช้งานได้ดีมากๆเลยเนาะสำหรับใครที่ทำงานเป็น woodworking นะครับหรือว่าเป็นงานไม้ ดี ไอ วาย ต่างๆ ด้วยฟังก์ชันที่มันออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับแล้วก็ช่วยเหลือในงานเวิร์กช็อปได้ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพมากเหมือนกันเนาะซึ่งก็จะสังเกตเห็นว่ามันมีสเกลอะไรมากมายต่างๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับและแต่ละสเกลใช้ทำอะไรนะ ซึ่งตัวฉากวัดมุมที่ผมเอามาให้ชมวันนี้ก็จะเป็นของ PROTAPE นะซึ่งก็เป็นรุ่น เอส เอ็ม สี่สามศูนย์ นะครับแล้วก็ Made in Thailand ด้วยนะครับตัวแบตเตอรี่ของเขาจะเป็นพลาสติกนะครับซึ่งก็เป็นพลาสติก เอ บี เอส แน่นอนว่าคุณภาพนะครับแล้วก็ความเหนียวความแข็งอะไรของมันก็ดีกว่าพลาสติกที่เป็นแบบธรรมดา standard อยู่แล้วนะครับซึ่งข้อดีอีกอย่างหนึ่งของมันเลยก็คือในเรื่องของราคาเองนะครับด้วยที่มันเป็นพลาสติกเนาะราคาก็จะถูกกว่าพวกที่เป็นโลหะอยู่นิดหนึ่งซึ่งแน่นอนแหละความแข็งแรงเราอาจจะสู้พวกโลหะไม่ได้นะครับแต่เราได้ในเรื่องของราคาที่เบานะครับไม่แพงมากแล้วก็น้ำหนักที่เบาด้วยนะครับซึ่งประสิทธิภาพการใช้งานแน่นอนว่าไม่ได้ห่างกันมากนะครับทีนี้เรามาดูการใช้งานแรกของมันเลยดีกว่าอย่างแรกก็คือแน่นอนนะครับว่ามันเป็นฉากวัดมุมเนาะสิ่งที่มันทำได้เลยก็คือวัดเก้าสิบองศานะครับก็คือวางทาบแล้วก็ตีเส้น ปึ๊บเราก็จะได้มุมตรงนี้เป็นเก้าสิบองศาอยู่แล้วนะครับซึ่งอันนี้เรารู้กันดีเนาะหรือถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะตัดสี่สิบห้าองศานะครับเราก็สามารถทาบตรงนี้ได้เลย ไปตรงนี้ก็จะเป็นมุมสี่สิบห้าองศา ประมาณนี้นะครับอันนี้คือเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับต่อมานะครับก็คือสเกลทางฝั่งด้านนี้เราก็จะเห็นว่ามันจะมีสเกลห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับซึ่งสเกลฝั่งนี้จะเป็นสเกลองศาเองนะครับก็คือเอาไว้ใช้ที่เรากำหนดค่ามุมต่างๆที่เราต้องการวิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยเราจะสังเกตเห็นว่าจะมีคำว่า zero ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นเวลาเราใช้งานเนาะสมมุติว่าเราต้องการที่จะหามุมนะครับผมก็จะเอามาทาบแบบนี้แล้วก็ตีเส้นไปหนึ่งเส้นนะครับ แบบนี้ แล้วก็ผมก็จะจับตรงนี้ไว้นะ ให้มันตรงเส้นที่เราขีดไว้นะครับอย่าให้มันขยับนะครับพยายามให้มันแนบ มากที่สุดแล้วเราก็จะเลื่อนนะครับเลื่อนตรงฝั่งนี้ลงมานะครับเราต้องการที่เท่าไหร่นะครับเราก็เลื่อนไปเลยสมมุติว่าผมต้องการที่สิบองศานะครับผมก็จะเลื่อนให้มันตรงที่เลขสิบ ตรงนี้เห็นไหมครับมันก็ตรงขอบไม้จะตรงกับสเกล หรือว่าตรงเส้นที่สิบองศาพอดีเลยพอเราได้มุมที่เราต้องการนะครับเราก็ตีเส้นได้เลย แบบนี้อ่าเราก็จะได้มุมตรงนี้ขึ้นมาเป็นมุมสิบองศานะอยากได้ที่สามสิบนะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมได้เลย กำหนดเลื่อนลงมานะครับ สามสิบเห็นไหม แค่นี้นะครับแล้วก็ตีเส้นตรงนี้ก็จะเป็นขนาดสามสิบองศา แบบนี้เลยอ่าเราสามารถทำได้ทั้งสองฝั่งนะครับถ้าอีกฝั่งนึงก็เหมือนเดิมครับเลื่อนลงมาแบบนี้เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสิบห้าองศาซึ่งเราสามารถทำมุมได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยก็หมุนวนไปเรื่อยๆแบบนี้อันนี้ประโยชน์ของตัวการวัดมุมหรือว่ากำหนดค่ามุมที่เราต้องการได้จากตัวฉากวัดมุมตรงนี้ ทีนี้เรามาดูอีกสเกลหนึ่งนะครับแล้วก็จะเห็นว่าจะมีเลขหนึ่งไปจนถึงเลขสิบแปดนะครับซึ่งสเกลฝั่งนี้ก็จะเป็นหน่วยเซนติเมตรเนาะก็คือใช้งานเหมือนตัวไม้บรรทัดนั่นแหละครับซึ่งก็มีทั้งแบบแนวตั้งและก็แนวนอนนะครับในส่วนของแนวนอนตรงนี้ก็จะมีตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเซนเนาะแล้วก็จะมีเป็นหน่วยนิ้วมาให้นะครับหนึ่งถึงสี่นิ้วแบบนี้เป็นตัว ที นะครับซึ่งวิธีการใช้งานของเขาก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับง่ายมากๆเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าผมต้องการที่จะตีเส้นนะครับขนาดตรงนี้เป็นสักสี่เซนนะครับสี่เซนติเมตรซึ่งเขาก็จะมีตัวร่องนะครับให้เราวางตัวดินสอเข้าไปนะครับทุกระยะหนึ่งเซนเนาะผมก็วางไปที่เลขสี่แบบนี้ได้เลยอ่าเลื่อนนะครับเลื่อนได้ แบบนี้ผมก็จะได้ระยะตัวตรงนี้มาตรงนี้นะครับ ขนาดความยาวสี่เซนติเมตรอันนี้คือวิธีการใช้งานเนาะต้องการที่เลขเลขเจ็ดหรือเลขแปดก็ได้ครับเพราะเขาจะมีร่องทั้งสองฝั่งให้เลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จากตรงนี้มานี่ก็จะเป็นแปดเซนติเมตร แบบนี้ซึ่งถ้าเราทำในงานไม้หรืองานเวิร์กช็อปต่างๆแน่นอนว่าจุดนี้ช่วยได้ดีมากๆนะครับไม่ต้องมาดึงตลับเมตรแล้วก็ลากให้เสียเวลานะครับก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้ค่อนข้างจะง่ายและก็สะดวกกว่าเดิมแบบมากๆนะครับ โอเคนะครับส่วนสเกลอื่นนะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสเกลเส้นตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นมุมนะครับสี่สิบห้าองศาสามสิบองศาหกสิบองศาแค่นั้นเองนะครับและก็ถ้าเราสังเกตนะครับตัวฉากวัดมุมพวกนี้เขาจะมีเส้นตรงปลายนะครับช่วงนี้มาให้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้มีประโยชน์ค่อนข้างที่จะใช้งานได้หลากหลายแล้วแต่ที่เราต้องการจะใช้เลยอย่างแรกเลยก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะใช้เป็นมุมอ้างอิงนะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมต้องการจะขีดเส้นมุมตรงนี้นะครับซึ่งผมไม่อาจจะไม่สามารถวางในลักษณะแบบนี้ได้เนาะบางทีมันก็อาจจะติดตรงสันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็สามารถใช้ตรงเส้นตรงนี้เป็นตัวอ้างอิงได้นะครับก็คือเราวางให้มันตรงเส้นแบบนี้ได้เลย อ่าแล้วเราก็ขีดนะครับเราก็จะได้ตรงมุมเก้าสิบองศาช่วงนี้ได้นะครับ แบบนี้มาให้หรือถ้าเกิดว่าเราใช้ในงานโครงสร้างเนาะอย่างเช่นเราต้องการที่จะบากนะครับชิ้นงานที่ต้องการเราไปประกอบอย่างเช่นบันไดอะไรต่างๆนะครับแล้วก็สามารถใช้ตรงนี้ได้นะครับโดยวิธีการใช้งานนะครับเราก็ตีเส้นนะครับเป็นสี่สิบห้าองศาที่เราต้องการจะบากเนาะ แล้วก็เอาตรงนี้ทาบไปเลยนะครับ ตรงนี้อันนี้เราก็จะบากออกนะครับมันก็จะได้ตัวที่เราไปวางหรือว่าประกอบเข้าโครงสร้างกับชิ้นงานงานไม้ของเราได้นั่นเองอันนี้ก็เป็นหนึ่งในฟังก์ชันการวัดแค่แบบพื้นฐานทั่วไปเนาะสำหรับใครที่ มีการใช้งานที่แตกต่างนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้เพิ่มเติมกันได้นะครับและนอกจากการวัดมุมนะครับหรือว่าหามุมในพวกงานไม้ต่างๆแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เราได้ใช้กันบ่อยในพวกงานเวิร์กช็อปงานไม้ก็คือนำมันมาเป็นรั้วหรือว่าไกด์นำตัดนั่นเองนะครับซึ่งช่วยได้ดีมากๆสำหรับใครที่ใช้เลื่อยวงเดือนหรือว่าเลื่อยจิ๊กซอว์บ่อยๆเนาะสมมติว่าผมต้องการที่จะตัดท่อนนี้ให้มันตรงให้มันได้ฉากเก้าสิบองศานะครับผมก็ใช้ตัวฉากวัดมุมตรงนี้มาวางทาบอย่างนี้ได้เลยแล้วก็เลื่อยวงเดือนนะครับ ทาบลงไปได้เลยปึ๊บ แค่นี้นะครับแล้วก็จะได้ฉากการตัดไม้ออกมาได้ฉากเป๊ะเก้าสิบองศาอันนี้ก็อีกหนึ่งเทคนิคนะครับในการใช้พวกฉากวัดมุมอะไรต่างๆเนาะก็สามารถใช้งานได้ทั้งแบบเลื่อยวงเดือนนะครับและก็เป็นพวกเลื่อยจิ๊กซอว์ก็สามารถทำได้เช่นกันและแน่นอนว่านอกจากนี้นะครับก็ยังช่วยในเหลือในพวกงาน ดี ไอ วาย เนาะหามุมหาฉากพวกงานประกอบเฟอร์นะครับงานเก้าอี้อะไรต่างๆอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเราประกอบเป็นขาเก้าอี้แบบให้มันได้ฉากอย่างเงี้ยก็ต้องใช้อยู่แล้วนะพวกฉากวัดมุมพวกนี้ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือ hand tool ที่ขาดไม่ได้เลยใครที่ยังไม่มีผมแนะนำว่าควรมีติดไว้มากๆนะครับสำหรับตัวฉากวัดมุมแบบนี้เนาะอาจจะเป็นแบบโลหะก็ได้พลาสติกแบบนี้ก็ได้นะครับใครที่ยังไม่มีก็แนะนำหามาไว้ติด shop รับรองว่าการใช้งานหรือการทำงานจะสะดวกขึ้นกว่าเดิมแบบค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่มีที่การใช้งานกับฉากวัดมุมตัวนี้ยังไงบ้างนะซึ่งมันมีอีกหลายแบบมากๆนะใครที่มีเทคนิคอะไรต่างๆนะครับก็ลองมาแชร์กันได้เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ